ค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บ เราไปดูยูกับสตรอเบอรี่กัน อันนี้นี่ดูดอกไม้ก่อนโอ้ยดูสวยงามสดชื่นมากเลยดูดอกสิ ว้าดอกใหญ่ ว้า มันทำไมจะสวยขนาดนี้ เห็นไหม ยิ่งสวยใหญ่เลยอุ้ยแต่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  ดอกใหญ่มาก งามมากเลยดอกสิ ชมความงามดูสิ เดี๋ยวเขาจะต้องเอาไอ้นั่นมาล้อม มันจะหักไหมเนี่ย งามดอกมันใหญ่ ฮารอนฮารอนอันนั้นฮารอนหมดเลยค่ะฮารอน นี่บ้าน <coughs> องุ่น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  องุ่น อือฮึ อ๋อเรามาดูสิสตรอเบอรี่เราเป็นยังไง เห็นไหม มันจะมีลูกใหญ่ๆด้วย ดูสิลูกใหญ่ๆเป็นยังไงเนาะ ลมแรงมากเลยค่ะ หักหมด สตรอเบอรี่เห็นยังสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ นี่ สองลูกได้ละ อันนี้ยังไม่สุก จะมีอยู่ไม่กี่ลูกเอง อันนี้ก็ลูกใหญ่ อันนี้ก็ลูกใหญ่ ลูกใหญ่